วันนี้มาดู การซ่อมเครื่องหว่านปุ๋ยกันนะครับ เครื่องนี้อาการก็จอดนานครับ ใช้เวลาในการซ่อมก็นานอยู่เหมือนกันเลยต้องเร่ง สปีดนิดนึง นี่ครับเรากำลังถอดคาบูมาดูก่อน ถอดดูนะครับ หลักๆเลยก็คือต้องดูน้ำมันก่อนนะครับ ว่าลงไหมคาบูสกปรกไหม การเบื้องต้นนะครับ น้ำมันลงนะครับ ก้นคาบูสกปรก ต้องมาล้างครับ แล้วก็หัวใจสำคัญเลยครับก็คือ ตัว นมหนู รอบสูงนะครับ เนี่ยครับถอดมา หาลวดเล็กๆนี่ผมสายเบรก สายเกียร์จักรยานเก่า มันจะเล็กพอดีแล้วก็แข็ง มันแย่แย่ ลมเป่าให้มันทะลุนะครับ แย่ๆไป จอดไว้นานมันจะเป็นขี้ตะกันขี้ เหนียวๆครับ มันจะส่องไม่ทะลุเราก็ลมเป่าด้วย หาลวดเล็กๆหาอะไรแข็งๆแย่ด้วยครับ ให้มันทะลุ นะครับ ทะลุแล้ว กล้องอาจจะไม่เห็นมันเล็ก กล้องไม่โฟกัสแต่ลำบากนะครับ ถ่ายเองคนเดียวไม่มีคนถ่ายให้ บางทีมันก็หลุดเฟรมนะครับภาพ เพราะทำเองคนเดียว แล้วก็ หันเข้าไปครับ อยู่ หนูรอบสูง ครับทะลุเป่าอีกทีทะลุ ก็หากระดาษทรายมาขัด เข็มครับ เข็มลูกเร่ง เข็มเร่งน้ำมัน ขัดออกนะครับเหมือนกันจอดไว้นานก็เป็นขี้เหนียวขี้ตะกันจับ แล้วก็ล้างครับขัดแล้วก็ล้างแล้วก็เป่า นะครับ บางทีก็หลุดเฟรมเพราะว่า กล้องติดหน้าอกนะครับ มันดูไม่ถนัดว่ามัน ถ่ายไปตรงไหน เสร็จแล้วก็ประกอบ กลับเข้าไปครับ นะครับ ล้างนิดๆครับ ล้างลมเป่า สิ่งเหนียวๆของน้ำมัน แล้วก็เปิดดูครับน้ำมันลงไหม เปิดดูแล้วน้ำมันลง ประกอบเข้าไปครับ ยังไม่ต้องใส่กรองนะครับ ประกอบเข้าไปก่อน ขออภัยนะครับถ้าเห็นเท้าไม่สุภาพเท่าไหร่ ทำงานเนาะแล้วก็ขันคาบูเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองดึงดูครับ เปิดก๊อกน้ำมันแล้วดึงดูครับ <coughs> ขออภัย ติดแล้วนะครับเนี่ย มันได้ยินเสียงเนี่ยติดแล้วครับ เครื่องติดแล้ว เครื่องติดแล้วครับ นี่ก็ตั้งคันเร่งนิดนึง คันโยกสำหรับคันเร่งต้องเร่งที่ล็อกที่2มันต้องเบาครับ ล็อกต่ำสุดมันต้องดับเครื่อง เพราะมันเครื่องหว่านปุ๋ยไม่มีสวิตช์ดับเครื่องนะครับ จะเป็นล็อกเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้น ตั้งนิดนึง ตั้งรอบให้ล็อกที่2เป็นเดินเบา แล้วล็อกสุดท้ายคือดับเครื่อง ครับเสร็จแล้วครับ ประกอบล้างกรองนิดหน่อย แล้วก็ประกอบกลับคืนครับ ขอบคุณครับที่รับชม ก็สาระดีๆ เผื่อใครจะซ่อมเองครับทำได้ครับไม่ยาก ขอบคุณครับ